ที่ แปดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ กับตู้ มิดโล Nps Audio นะครับ อันนี้เราได้คำนวณ เพื่อการฟังเพลงมาดูนะครับว่า สกอร์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับเดี๋ยว เราได้ดูแล้วนะครับว่าตู้ใบนี้ความถี่จะอยู่ระหว่าง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ เอาไว้ฟังเพลงลูกทุ่งแบบ หรือว่าเป็นแนวมิโล เพราะๆนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวมันลองมาลอง test อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ว่าสกอร์มันจะเหมือนเดิมไหม กับ แปด นิ้วแปดดอกนะครับ ไว้ สี่สิบเก้า ตู้มิดโล อ่า by Nps Audio พยอง สิบเจ็ด นะครับ แล้วติดตามใน YouTube ได้เลยนะครับ ลิ้นเริ่มรัวนะ